สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับ ไม่รู้ได้อะไรมาครับพี่น้องนี่วุ่นวายระวุ่นระเวียไปหมดเลยครับผม ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ สินค้าที่ ติดไม้ติดมือเข้ามานะครับ อยากให้พี่น้อง ได้เอาไปใช้งานกัน จะถูกจะแพงก็ตัดสินใจกันเอาเองครับผม นะผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกัน <laughs> นะฮะถูกก็ซื้อไม่ถูกก็ เก็บไว้ โชว์ก่อน โชว์ได้ไหมเนี่ย ติดอะไรเนี่ย โอ้นี่ฮอนโหลดเอาแค่นี้พอเนาะพี่น้องเนาะ พอมองออกอยู่ วันนี้นะครับได้หลายรายการเลยนะฮะก็มีราคาไหนกันบ้างเดี๋ยวว่ากันนะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับผมกระแทกแบบนี้ งานเป็นมือหนึ่งนะครับนี่พี่น้องนะครับ ตัวนี้ต้องไปโหลดแอปนะครับ ถึงจะควบคุมได้ก็จะมีกล่องมีสายให้ครบ นะครับ เป็นแท่งนะขนาดเล็กครับผม น่าจะประมาณเท่าใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนิดหนึ่งนะครับ ยาวประมาณ1.50 เมตรนะครับ ตัวนี้ พร้อมกล่องนะครับนี่นะครับ ผมเป็น SP107E นะครับ ตัวนี้ไปโหลดแอปแล้วก็ ไปควบคุมทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แต่ไฟสวยนะ เอาไปติด บนนั่งร้านนี่วิ่งขึ้นนี่ยังแจ๋วจ้าบเลยนะนี่ สูง 3 เมตรนี่ติดทรัสเนาะพี่น้อง หรือว่าจะเป็นชุด power นะครับ เป็นไฟหยดอย่างสวยเลย แต่ถ้าไปผ่านแอปนี่ก็จะสวยกว่านี้ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจ นะก็ เท่าไหร่ดีอะเอา2,800ก็พอเอา นะครับ ของใหม่นะครับนี่นะครับ มีกล่องให้มีอะแดปเตอร์นะครับ สายต่อพ่วงก็ยาวนะเนี่ยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เอาไป 2,800นะครับ ชุดไฟนะครับ มีฮอนโหลดครับผม2คูณ2นะครับ ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่พี่น้อง อันนี้เป็น2คูณ1ครับ งาน โอ้พี่น้องเอ้ยดูอะ ตัวนี้น่าจะใช้งานงานเดียวครับผมนี่นะฮะใช้งานงานเดียวครับผมนี่โหลดเป็น เรซิ่งตึงๆเลยครับผม ตัวนี้เหมือนผมจะมีกระดานเปะให้นะ ใครที่จะเอาไปแปลงเป็น88นะครับผม ก็แต่ว่ามันจะเป็นแบบปากเป็นลายอาเล่มาก่อนนะ ส่วนฮอนโหลดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ SK นะครับ อาจารย์อวยชัย ขอบเหล็กแน่นหนานะครับ สีระเบิดหนาเตอะเลยนะครับ ตัวนี้ได้ใบละ 3,500 บาท มี 2 ใบนะครับ อันนี้เป็นฮอนโหลดเด้อ21ครับพี่น้อง นี่นะครับ ใหม่ๆเลยนี่ หัวน็อตยังสวยๆอยู่เลยครับผม ตัวนี้ใหม่จริงนะครับผม ใครได้ไปคุ้มเลย มีอยู่ 2 ใบนะครับ ไม่มีเฟรมนะ ดูสีระเบิดครับพี่น้อง เนี่ยครับ เพิ่งแต่ทำมาครับใช้งานงานเดียวฮอนโหลด 12 นิ้ว2คูณ1นะครับผมหน้าขาวสวยๆ โหลดเรซิ่งใบละ 3,500 ครับผม แล้วก็ไฟแจ้งราคาแล้วเนาะ เอ้าเหล็กพี่น้อง เหล็ก3ฝาครับผมแต่มีฝาบนด้านเดียวนะด้านหน้าจะเป็นธรรมดานี่นะครับผมก็มียางให้นะตรงนี้โอ้เป็นไม้เลย นะครับแล้วก็ผิวก็จะเป็น ผิวมีเนียมนะใช่ไหม เขาพ่นอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นผิวมีเนียมไหมพี่น้องหรือว่าเป็นผิวไม้ ผมไม่แน่ใจอ่ะ เนี่ยครับเหมือนเป็นผิวมีเนียมนะ ครับแต่ว่ามีเนียมขอบนี่รอบเลย <coughs> โอ้ขอประทานอภัยด้วยครับผม ตัวนี้เป็นสาย mix นะครับตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ 12U นะครับส่วนด้านล่างก็เปลือกไม้ร่อนนะครับแต่ไม้ก็ยังโอเคอยู่นะ นะครับสภาพตามนี้เลยเอาไป 1,200 พอตัวนี้นะครับ 1,200 บาทนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ 12U มีฝาบนด้วยนะครับมีฝาบนด้วยนะครับเอาไป 1,200 ก็พอ เอาใครรับได้เอาไปใช้งานกัน step down ครับผม 30 แอมป์สวยๆเลยอันนี้ด้านหลังนะครับ เนี่ยอันนี้ด้านหลังนะสมบูรณ์มากตัวนี้ ได้สภาพมาเจ๋วจ้าบเลยนะครับผมนี่นะฮะหูครบ นะครับตัวนี้เป็นของ สยามนีออนนะครับตึงไหม โอ้พี่น้องเอ้ย ตึงๆเลยครับผมปึ๊ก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 เลย ตัวนี้ ถ้าใครเอานะผมเอาแค่ 3,900 พอตัวนี้ใหม่มากครับพี่น้องนี่สภาพยังใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะ สวยมากตัวนี้อันนี้เอาไป 3,900 ครับผม นะฮะแล้วก็ มาดูในส่วนของชุดนี้นะครับอันนี้ได้เป็น Microverb 4 นะครับตัวนี้เป็นหน้าทองด้วยพี่น้อง Alesis นะครับตัวนี้ นี่นะครับผมโปรแกรม อะไรนี่มีหมดครับผมหม้อแปลงเดิมนะครับตัวนี้ได้หม้อแปลงเดิมนะครับตัวนี้เป็นหน้าเทานะครับตัวนี้เอาไป 2,300 บาทตัวนี้เป็นเทเด้อพี่น้องนะ2,300นะครับตัวนี้เอาแค่ 2,300 ก็พอนะครับ cross 2ทาง My NPE ครับผมเป็นรุ่น EN 223 My NPE ตัวนี้แพงนะมือหนึ่งนี่หลายตังค์เลยอันนี้เอาแค่ 1,400ตัวนี้ผมเอา 1,400 นะครับเพราะว่าสภาพนี่ครับพี่น้องของมีต้นทุนครับผมนะฮะได้มาก็ 1,200 แล้วขอกำไรค่าน้ำมันหน่อยเถอะเนาะ1,400 ครับแล้วก็ โรเยนนะครับ PE PCE 241S ตัวนี้ก็สภาพสวยครับผมนี่นะตัวนี้ได้มาจากโรงจำนำตัวนี้สภาพสวยมากนะครับเป็น Professional Product นะครับผมโอ้อ่านภาษาอังกฤษออกด้วยแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น pre นะครับเป็นของโรเยนนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังให้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังให้นะครับว่ามันเป็นเยี่ยงไร pre อ๋อนี่เป็นแบบนี้ด้วยพี่น้อง output นะครับแล้วก็จะมี volume sub นี่มี sub แบบเป็น volume แบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ใครสนใจ ใครสนใจตัวนี้ผมสูงหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ารับต่อเข้ามานะครับเอากำไร100 เดียวตัวนี้มาสูงจริงตัวนี้ 1,200 ตัวนี้ได้ 1,200 เด้อนะครับเป็น pre โรเยนนะครับผมใครสาย pre ไม่ควรพลาดครับอะไรของโรเยนคงไม่ต้องพูดถึงเนาะแล้วก็ NPE 3D ปรีคาราโอเกะซาวตัวนี้ก็สภาพสวย นี่ตัวนี้สภาพใหม่เลย KC 001อันนี้เอาไป900อันนี้เอาไป900เด้อหน้าทองนะครับตัวนี้เอาไป900นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะมีซับไหมตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็น ที่กดจะเป็น ซับเป็นแบบนี้เด้อเป็นโมโนกดเอาแบบนี้นะครับผม แต่สภาพสวยครับนี่อันนี้เอาไป900บาทนะครับ900บาทของแท้เด้อแล้วก็ อะไรอ่ะหมดหรือยัง เหลืออะไรอีกพี่น้องโอ้นี่นะครับของดีนะครับเปิดไส้ในให้ดูเลย เดิมๆเลยครับพี่น้องนี่ สวยๆเลยครับผมนี่นะฮะอันนี้ไส้ในนะครับขาวๆเลย นะครับนี่นะครับก็เป็นทรานซิสเตอร์เป็น เซงเคนนะครับผมนี่นะอันนี้จะเป็น XL นะพี่น้องดูหน้าก่อน หน้าไปวัดไปวาได้อยู่ครับเป็น XL 1,200นะครับวันนี้มาดึกนิดนึงครับพี่น้องนะเพิ่งจะมาถึงครับผมเหนื่อยก็ต้องลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับ XL 1,200ตัวนี้ขอ 5,000 ครับพี่น้อง นะสภาพสวยๆเลยอันนี้ขอ 5,000 เด้อ นะครับสภาพแบบ ด้านในขาวๆเลยครับผมอันนี้ขอ 5,000 ถ้วนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับฝาก็ดูดีนะ ฝาได้อยู่ฝาได้อยู่ เอาฝาทำสีแล้วสวยๆอ่ะชื่นชอบสินค้าตัวไหนก็โทรมาแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนพี่น้องเหนื่อยมากเลยครับเพิ่งจะถึงครับผม